สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับต่อไปนี้จะขอนำเสนอการชกของนักชกระดับซูเปอร์สตาร์ของกัมพูชาคนหนึ่ง เรืองโสพร สำหรับฝีไม้ลายมือนะครับก็ต้องขอบอกว่า เขาเป็นนักชกที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่คือมวยไทยนะ เขาสามารถเอาชนะน็อกมวยไทยมาแล้วมากมายหลายคนเป็นนักชกที่มีอาวุธหนักหน่วงทุกลูกนะ โดยเฉพาะหมัดซ้ายนะจนเขาได้ฉายาว่าหัดสายฟ้านะ เนี่ยเห็นไหมนี่ก็คือนักมวยไทยนะครับเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเขาสามารถเอาชนะมวยไทยมาแล้วมากมายหลายคนนะโดยส่วนมากเป็นการเอาชนะน็อกนะครับ ดูสิครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เอาเนี่ยพอได้ค่าตัวแล้วก็มาไปแล้ว เอานะ เอานั่งแล้ว ไม่เอาดีกว่านะเห็นไหมเนี่ยชาวกัมพูชานี่ต่างก็โอ้โห ชัยโยโห่ร้อง จับตาดูสิครับนี่คือมวยไทยอีกรายนะเห็นไหมโดนต่อยท้องนะนั่นเห็นไหม <laughs> อ้าว ต่อยท้องแล้วก็พอคิดได้ก็เอามันก็แรงอยู่นี่หว่าลงดีกว่านะ และนี่ก็เป็นมวยไทยอีกคนนะครับที่ขึ้นไปสังเวยกำปั้นของเรืองโสพร ดูสิครับชาวกัมพูชาต่างสะอกสะใจ เนี่ย
สำหรับเรืองโสพรนะก็จัดว่าเป็นนักชกนิสัยเสียคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาเป็นนักชกมารยาสาไทยนะ ก็มีมวยไทยยอดมวยไทยหลายท่านนะครับนะสังเวยความมารยาสาไทยของเรืองแล้วหลายครั้งเนื่องจากเขาชอบเรียกฟาวจากคู่ชกนะครับ ดูสิครับคู่นี้ก่อนจะไปพ้อกับคู่เอกวันทอง
แยกทำไมส เท่านั้นอุ้ย อ่อนซ่อนกรรมการ เป็นตาหาเขียดมัน มึงจังนึงก็ได้ <laughs> เอา เอาว่ายังไงก็ยังขยับเข้าหาอยู่เป็นระยะระยะนะครับสำหรับมวยไทยขุนแผนนี่ปิดหน้าไว้แล้วก็เผลอๆก็ฟันศอกเนี่ย นี่ก็เป็นลูกไม้มวยไทยชนิดหนึ่งนะครับนี่ ปิดหน้าแล้วก็ดึงแขนขวาออกแล้วก็ศอกซ้ายนะ เอาควร ท่านผู้ชมชาวกัมพูชาก็นั่งซาบลาบมาเนาะ เชียร์เรืองไหมเนาะเห็นว่าเตะเขาบักแอลนะจ้วงในวัดไส้คือกันนะครับเอาเรื่องเตะไส้เขาบักแอลขึ้นขุนแผนกับเตะเขาบักแอลคือกันเอาเรื่องเตะไส้มาเอาขุนแผนแท่งเขาเอาแลกเขากันแล้วเขาใครแหลมเอานี่เห็นว่า เนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่าหักเหลี่ยมไหมเนาะ เอา ขุนแผนวื้อมัดขวาบ่ถือ เอาคำว่าวื้อก็แปลว่าควงนี่ละ เอานั่นเห็นว่าจ้วงด้วยหมัดซ้ายนะครับนะสำหรับเรือง แต่ไม่เข้าเป้าเอาล็อกมาบ่ตีบ่ตีบ่นั่นเห็นบ่เอานั่นเอาสามดอกเอาดอกเอาสี่ดอกบ่ โอ้โหพี่น้องเอ้ย ดึงลากถอยหลังแล้วตีเข้าหลังอ้าปากพอวอเราเลี่ยง เริ่มคึดนักบันเถาะ เอาแต่จับตาดูให้ดี คู่นี้รับรองว่า ไม่มีใครเดาออกว่าผลจะเป็นยังไงเอาตีเข้าซ้ายเข้าดุกสวงตีเข้าขวาเอาเข่าขวาเอาเข่าซ้ายเอาสามดอกสี่ดอกเอาเนี่ยเอาถ้าเป็นบ้านเราเราก็ไหลแล้วนั่นมองนาฬิกาแล้วนั่นเหมือนเวลาแม่มันแตรพนะเรื่องว่า เอานั่นจามด้วยศอกเห็นไหมฮ่าฮ่าฮ่าตกป๊อกนะครับนะ เนี่ย เอา แล้วก็ก็บิดด้วยความเจ็บปวดโอ้โหง่อนต่อเขาโดนศอกเมื่อกี้ โดนศีรษะหรือโดน ท้ายทอยก็ไม่รู้นะครับ มองไม่ทันเนี่ย เขาเรียกว่า action นะ เอา เอาว่าจังใด เนี่ยเอาคนท่านผู้ชมก็โหนะครับเนี่ย เอามีบ่ภาพซา เนี่ยเขาบอกว่า เขาบอกว่าเป็นนักชกที่มันยาสาไถเหมือนกันนะครับเรื่องนี่ เหมือนที่โดนอีคิวซัง ตีแล้วก็บอกว่าโดนหำนั่นแหละเนี่ยจับตาแรกโอ้โห ไอ้โดนเบาๆพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่ตรงแหลมๆนะเนี่ยมันโดนตรงตรงแขนนี่ไหม เนี่ยแล้วก็ก็ไม่แรงนะ เนี่ยเอาดูอีกครั้งสิครับดูมุมนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย มันโดนตรงท่อนแขนเนี่ยก็ไม่แรงเท่าไหร่นะ เอาแต่เรื่องก็แอละแน่เอา กรรมการว่ายังไงเอาผลสุดท้าย ก็เข้าทาง ถ้าจะว่ากันไปแล้วเราก็คะแนนเราก็น่าจะนำนะ เพราะได้เข่า แล้วก็ลูกจะแจ้ง เอาเบื้องอีกเทียหนึ่งที่ล่ะ ไม่โดนไม่ไม่โดนตรงศอกนะครับเนี่ยโดนตรงท่อนแขนเบาๆเนี่ย โอ้ย เด็กน้อยหยอกกันก็เฮ็ดแห้งกว่านั้นอยู่ดอก เนี่ยเอ้ย ชนะอันแล้ว โอ้ย เอาชนะฟาวนะครับนะยกที่สาม เห็นบ่ สำหรับต่อไปนี้จะนำเสนอการชกของเรืองโสพรนะครับขึ้นชกกับ กำไลเพชรอโยธยาไฟยิมนักชกจากบุรีรัมย์โดยการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นในรายการมวย ซี ที วี ที่พนมเปญกัมพูเชียเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน เอาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับนะโอ้โห
บอกไทยมาโดนไรกับปวดกระโน่นดาก เว้ย บอกไปบอกมาดากรถจะเหียนนี่แหละเห็นบ่น่ะเตะไส้เรื่องโสพร อยู่ในกางเกงสีแดง สำหรับอโยธยาไฟยิ้มโอ้อันกำไลเพชรนี่ว้ายสีน้ำเงินหันตัว นักชกจากบุรีรัมย์เนาะครับนะพ่วนเตะขัวนั่นเอาออกอาวุธหนักนะครับกำไลเพชรนะ เอาจับตาดูให้ดีคู่นี้กรรมการต้องเตือนอยู่นะบอกว่า ตีกันให้ดูเดียดแน่สรุปนะเพราะว่าคู่นี้ส่วนมากจะจุดจุดจ้องจ้องนะครับนะ เอาก็ได้ตัดออกไปหลายเติบเห็นบ่เลี้ยงตีเขาลำตัวเอากรรมการเอาแจ็คทำเมสรุปนะโอ้ย กรรมการห้ามยากอยู่ที่คู่นี่ ตอนขึ้นมายกแรกนี่ ไว้บ่ท่านมีเดินย่นที่กรรมการ เพราะมวยบ่ตีกันหลายจดจดจ้องจ้องหลายแล้วก็ คิดหนักกันแล้ว เนี่ยเอา แยกออกมา คิดหนักหลายก็คูทิมจนเป็นเดินย่นนั่นแหละ เอาเรียงตีเขาลำตัวโดนถีบสกัดนะครับเนาะเอาอโยธยาโอ้ยอันกำไลเพชรสันโอ้ยยังไม่มักบอกสักคำว่าอโยธยาเลย ตีกันเข้าไปให้ดูเดียด เอากรรมการก็เตือนอีกแล้วครับเนาะเนี่ย เนี่ยเอาจดจดจ้องจ้องเอาเตะซ้ายไปตัวเรื่องโสพร เอากำไลเพชรเตะขวานตัวเอาเป็นนักชกที่ออกอาวุธได้หนักหน่วงรุนแรงนะครับนะแต่ว่าจะหวงอาวุธ ตีกันเข้าไปนะเอากรรมการก็เร่งให้ทั้งคู่ชกกันเอาแท่งเข้ารัดเอาแท่งเข้าอีกแล้วนะเห็นว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันย่ำเขาตีกันตีเข้ากันมาไปห้ามดิ เอาคู่นี้ก็ได้อ่านคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่า MuayThai เอาเปรียบนะครับตัวใหญ่กว่านะ ก็ยังแยกส่วนสูงกับน้ำหนักไม่ออกนะครับคนจำพวกนี้นะก็คงจะเห็นนกกระจอกเทศมีน้ำหนักเยอะกว่าควายนะครับเนาะ มันบ่เป็นปึกธรรมดา ย่ำคือรถเมล์สิหูจักทางลงบ่บูสุมุนี่ ว่าแต่ในเรื่องโสพรเป็นไฟขยับหัวจ้วงด้วยมัดไส้แล้ว เอากำไลเพชรอโยธยาไฟยิมนี่มีลูกทีเด็ดนะครับนะเตะก้านคอนะ เอาแต่ตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังประหยัดอาวุธนะครับเนี่ย เนี่ยเอาเตะไส้ถือเตะเขากลางหลังตัวเลี้ยงเรื่องเบิ้ง ตอนที่จดจดจ้องจ้องนี่ก็ตัดออกนะครับเนี่ยเนี่ยเอาก็ออกอาวุธกันซ้ำนี่แหละนั่นเห็นบ่น่ะเอาเตะไส้ลุยตัว ว่านะเรื่องเฮ้ย เอาก็ชนะมวยไทยมามากมายหลายคนนะครับนี่ฝีมือไม่ธรรมดานะ เอาเรื่องโสพรเนี่ยเอา ไอ้ก็ตัดมายกที่สามก็ออกอาวุธกันแค่นี้เอากรรมการก็ต้องเตือนนั่นแหละ เอาหน่ะเห็นบ่ วัดตีกรัน เอาก็ต้องบอกกรรมการข้างล่าง วัดตีกรัน วัดตีกรัน เมื่อดุเดือดนะ เอา เอานี่ยกที่สามนะครับมันก็ตัดตอนที่ยืนจดจดจ้องจ้องออกนะ เอาหน่ะกับไล่เพชรปั๊มลงไปเอาแท่งเขาวะ เอา
น่าสิแท่งเข้าเขากระดงข้างรถของมัน เอากำไรเพชรขยับเข้าหาแล้วเอากรรมการเร่งให้สัญญาณแล้วเอาเนี่ยเอาแน่แน่เอาแน่แน่แน่เห็นบ่ บัดยามมวยไทยสิตีเขามาแยกเถอะเด้โอ้ย เถ่าหัวเดินย่นเลย บัดนึกกันว่าเขาบ่ตีกันเอาเอาทำไมกำไรเพชรตัวตีเข้าไปแล้วเตะเข้าไปนั่นแหละ พวกน่ะเห็นว่าเตะเขาหน้าท้องเนี่ยอีหยังเฮ้ออ๋อจับเสียกเตะ อันนี้เอาเลี้ยงจ้วงด้วยมัดไส้เอากำไรกับกำไรเพชรกับหวยแท่งเข้านั่นแหล้ว ทั้งแข้งทั้งเข่า ลองมึงที่พวนน่ะตีเข้าแน่ นี่แม้บัดมวยกอดสิตีเข้ารีบแยกนี่แม้มันเป็นจังไดจะได้เท่าอันสี่แสน เอาให้สัญญาณชก เอากำไรเพชรขยับเข้าหาเอาเรืองโสพรก็รอจังหวะจดจดจ้องจ้องนะครับซุปเปอร์สตาร์นะ อ่าต้องต้องต่อยแบบมีชั้นเชิงมันเถอะ ไว้เดี๋ยวโดนน็อกโดนอะไรก็อายตัวเป็นซูเปอร์สตาร์เห็นบ่ตีเขาเนี่ยเอาเอาน่ะอาวุธรุนแรงแน่เห็นบ่ เอามวยถ้าตีกันได้ปกติสากลเขาไม่แยกนะครับเขาจะไม่แยกนะ แต่นี่พอไอ้มวยตัวเองเพียงพร่ำนี่แยกวะนี่ไหม เอามาแล่ยกเนี่ยยกที่สี่ ก็ตีกันสำนั่นละพวกนะอันเสายกไปกันยังกังกะกังกะอยู่พุ่น ตอนพักยกกับบ่มาเอาเลี้ยงเตะไส้เอาน่ะ เอาล็อกตีเขาว่าเอาน่ะหันหลังแล้วเอาแน่แน่แน่ อันนี้หันหลังหลบเขานี่ไม่ได้นะครับนะ เพราะว่าเขาห้ามหันดากใส่คู่ชกกันแล้ว เขาซี่แสนกับเหลี่ยมมงมงเนี่ยเขาเดินย่นเอาเห็นบ่เลี้ยงเอานั่นนั่นเอานั่นน่ะเห็นบ่ตัว โดดซับบักกอกแล้วว่างันเอาแยกออกมา กรรมการ ห้ามซับบักกอกเท่านั้น เอาเลี้ยงเตะขวาโดนเตะซ้ายขึ้นเขาบักแอว ล่างบางที่กำไลเพชรมวย มันเตะเขมรตายมาสิบคนหรอที เอานั่นนะเอานั่นโอ้ ยอ้าวกรรมการช่วยไม่ทันนะครับช่วยไม่ไหวแน่นอนเอาเอาเซแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเอารีบยุติการชกทันที เอาเรืองไม่พอใจนะครับนะเรืองบอกว่าสู้ต่อได้นะ ข่อยบ่ทันแพ้ เพิ่นว่า กรรมการไว้เช่นเขามุมละ โอ้โหพี่น้องเอ้ยเนี่ยเขาเรียกว่าเตะก้านคอเอาเนี่ย เอานั่นก็น่าจะเป็นไอ้ คุณพ่อหรือยังไงนะขึ้นมานั่นหัวเป็นเดินยนต์นะเอา ลองห่านบักละพะนะว่าสีผ้าไปปัวก้านคอนะ อ้าวกรรมการยุติการชกแล้วก็คือจับแพ้ไปแล้วนะครับนะ เอากลับมาแล่ภาพชาสิครับว่าโดนยังไงเนี่ยโอ้โห พี่น้องเอ้ยเนี่ย โดนก้านคอนะกระแทกคางกระไตขึ้นไปใส่พุ่นละใส่หอดเงาหูพุ่นแล้ว สะเทือนไปหอดกระดงดัง อันนั้นเห็นบ่ เห็นบ่ อ้อหอคอแทบหักนะพี่มาดนะ ล่องเบิ้งล่ะ เว้ยนักชกบุรีรัมย์แม่เนาะมักเตะการคว้าเขมรแต่ดิ กำไลเพชรอโยธยาไฟยิมมาแล้ว เอายกที่หาเนาะครับเนาะ ที่ตัดออกนี่ก็คือตัดตอนยืนจดจดจ้องจ้องนะครับแต่คู่นี้ไม่มันนะครับนะ ถ้าปล่อยมาเนี่ยก็พากไปนั่ง หลับไปตัว เอามาจากไหนพญเดินย่น ยกมือให้มวยไทยทำไม เอากำไลเพชรสนะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ